ปัจฉาตัปปติ ทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องจากคุณเลิฟครับ คุณเลิฟเล่าว่า เช้าวันก่อน แม่ค้าหาบหน่อไม้สดมาขาย เลยซื้อไว้ทำกับข้าว ทำให้นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งสมัยเมื่อตอนเด็กๆอยากจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ช่วงหน้าฝน พวกหน่อไม้ไผ่ตรง จะขึ้นดกมาก ป้าลิ้มสมัยก่อนแกเช่าบ้านอยู่ข้างๆบ้านผม แกอยู่กับลูกชายแก ชื่อว่าจอบ พี่จอบเป็นหนุ่มแล้วตอนนั้น เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้ป้าลิ้มเป็นอย่างดี ส่วนป้าลิ้ม มีอาชีพหาของป่าเล็กๆน้อยๆเอามาขายในตลาด แกชอบขึ้นไปบนเขาแถวบ้าน แล้วไปหาพวกของป่าผลไม้แปลกๆหน่อไม้รังผึ้ง เห็ด อะไรพวกนี้ลงมาขายในตลาดให้พอได้ค่าข้าวค่าน้ำในแต่ละวัน ป้าลิมเล่าว่า วันนั้น หลังฝนหยุดตก แกออกมาจากบ้าน หาบตะกร้ามีดพลา ขึ้นเขาไปหาหน่อไม้ตามปกติ หน่อไม้มันดกมากครับ เดินไปทางไหนก็เจอ แกทั้งขุดทั้งตัดมันอย่างสนุกมือ จนลืมตัวเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ เวลาผ่านไปนานเท่าไรก็ไม่ทราบได้ ด้วยความเพลินของแก มารู้ตัวอีกที ดวงอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้ว แกเลยรีบหาทางออกจากป่า แต่เพราะว่าแก เดินลึกเข้าไปกว่าจุดที่เคยเดินประจำ เลยทำให้แกหลงทาง เดินสเปะสปะไปเรื่อย ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม แกบอกว่า ตอนที่แกจะเดินออกมา เหมือนมีตัวอะไร มันเดินตามแกมาตลอดทาง บางครั้ง หันไปมอง ลักษณะมันเหมือนกับหมาดำตัวโตๆ ใจหนึ่งแกก็กลัว กำมีดพร้าในมือไว้แน่น เหงื่อไหลออกมาตามร่องนิ้วชุ่มไปหมด แกรีบสาวเท้าไวขึ้น หวังจะออกจากป่าให้ได้ก่อนความมืดจะปกคลุมผืนป่าเขานี้หมด ทันใดนั้นเอง หมาดำตัวนั้น ที่มันเดินตามแกมาตลอด อยู่ดีๆมันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ มาขวางหน้าแกไว้ แล้วขู่คำรามในลำคออย่างอาฆาต ป้าลิมบอกว่า หมาตัวนี้มันประหลาดมาก ไม่เหมือนหมาทั่วไปที่เคยเจอ ตัวมันใหญ่อย่างกับลูกวัว ขนมันสีดำสนิทตลอดทั้งตัว ลูกตาเป็นสีเขียวทั้งสองตา ส่องประกายเหมือนลูกแก้ว มันแยกเขี้ยวยิงฟันขู่ตลอดเวลา เหมือนพร้อมที่จะเข้ามากัดป้าลิมได้ทุกเมื่อ ป้าลิมแกก็พยายามไล่มันไป ไป ไป หลีกทางกู กูจะกลับบ้านไอ้หมาเวร ไม่ว่าจะขู่จะด่ามันยังไง ไอ้หมานรกนั่น มันก็ไม่มีทีท่าว่าจะหวาดกลัวป้าลิมเลย ป้าลิมเห็นท่าไม่ดีแน่ แกตัดสินใจ ปามีดพร้าในมือใส่หมาดำ หมายจะให้มันหลีกทางไป แต่กลับทำให้หมาดำตัวนั้น มันยิ่งโมโหยิ่งขึ้น มันกระโจนใส่ป้าลิมทันที แกบอกเท่านั้นล่ะ แกก็วูบไปเลย ในใจแกคิดว่าคงตายแน่ๆ สติสัมปชัญญะของป้าลิม ก็ขาดผึงณวินาทีนั้น ตัดกลับมาที่บ้านของป้าลิม พี่จอบกลับมาจากทำงาน ก็ซื้อแกงถุงกับข้าวมา แล้วก็หุงข้าวรอป้าลิมเหมือนเดิม แต่วันนี้ป้าลิมยังไม่กลับมา ซึ่งมันผิดปกติ พี่จอบคอยเดินออกมาดูหน้าบ้านหลายรอบเพื่อมองหาป้าลิม บางทีก็เดินมาถามแม่ผมว่าเห็นป้าลิมกลับมาหรือยัง แต่ก็ไม่มีใครเห็นป้าลิมเลย สักพักใหญ่ๆผ่านไป ป้าลิมก็เดินกระเซาะกระเซิงกลับมาที่บ้าน เสื้อผ้าแก ผ้าถุงมอมแมมขาดวิ่น มีแต่โคลนเปื้อน ผมเผ้ารุงรังดูน่ากลัว ป้าลิมเดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็ร้องเรียกอยากกินข้าว หิว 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 พี่จอบก็เอาข้าวปลาที่เตรียมไว้ออกมาให้ป้าลิมกิน แล้วถามว่า แม่ไปไหนมา ทำไมวันนี้กลับมาสักค่ำเลย แล้วไปทำอะไรมาถึงได้มอมแมมแบบนี้ ป้าลิมก็ไม่พูดไม่จา ตักข้าวเข้าปากเคี้ยวตุยตุยเคี้ยวอย่างไวจนข้าวหมดจาน แกก็ขออีกจาน กินจนหมด ทีนี้แกบอกลูกชาย มึงเอามาทั้งหม้อเลยกูหิว แล้วก็ไปทำกับข้าวมาอีก พี่จอบก็แปลกใจ แม่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่ก็จำใจต้องไปเจียวไข่มาให้อีกจาน ป้าลิมแกก็กินจนกับข้าวหมดทุกอย่าง แกก็ไม่ยอมอิ่ม บอกพี่จอบให้ไปเอาข้าวมาอีก พี่จอบก็บอกว่าหมดแล้วแม่ ยังไม่พออีกหรอ เท่านั้นแหละ ป้าลิมยกเท้ายันพี่จอบเข้ายอดอก แล้วพี่จอบก็กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย ป้าลิมเริ่มส่งเสียงดังโวยวาย พูดจาหยาบคาย จนคนแถวนั้นได้ยิน ก็เริ่มเข้ามามุงดูเหตุการณ์ รวมถึงบ้านผมด้วย ภาพที่เห็นก็คือป้าลิมนั่งอยู่บนพื้นกลางบ้าน เนื้อตัวมอมแมม แหกปากตะโกนว่ากูหิว กูหิวโว้ย พวกมึงไปเอาข้าวปลามาให้กูกินที เพื่อนบ้านเห็นแบบนั้น ก็เริ่มแน่ใจแล้วว่า นี่คงไม่ใช่ป้าลิมคนเดิมเป็นแน่ อาการแบบนี้เขาเรียกว่าผีเข้า มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า นี่ใช่ป้าลิมหรือเปล่า หรือว่าเป็นใคร ขอให้บอกมาดีๆ จะเอาข้าวปลามาให้ ป้าลิมก็เงยหน้าขึ้นมองเพื่อนบ้านคนนั้น แล้วแหกปากร้องด่าต่างๆนานา กูนี่แหละอีลิม พวกมึงจะทำไม ไปเอาข้าวมาให้กูกินเดี๋ยวนี้ เมื่อมั่นใจว่าป้าลิมโดนผีเข้าแน่นอน เพื่อนบ้านแถวนั้นก็ไปนิมนต์พระมาจากวัดใกล้ๆบ้าน ให้ท่านมาช่วยดู พอพระมาถึง ป้าลิมแกก็เหมือนมีอาการหวาดกลัวหน่อยๆ แต่ยังไม่ลดละ พูดด่าคนไปทั่ว ขอข้าว ขอน้ำกินตลอดเวลา จนพระท่านเดินเข้ามาในบ้าน แล้วถามว่า โยม โยมเป็นใคร แล้วมาเข้าป้าลิมนี่โยมต้องการอะไร บอกมาดีๆ พระจะช่วยเอง ป้าลิมได้ฟังก็มีอาการอ่อนลง นั่งตัวสั่นๆ ยกมือขึ้นพนม แล้วบอกพระไปว่า ผมชื่อชาติ ผมถูกแทงตายในป่า ตรงที่ป้าคนนี้ไปหาหน่อไม้ เพื่อนมันแทงผมตายตรงจอมปลวก ศพผมอยู่หลังจอมปลวกนั่นละ ผมตายมา3 วันแล้ว ไม่ได้กินอะไรเลย ผมหิว พอเห็นป้าคนนี้ขุดหน่อไม้ ผมก็ขออาศัยร่างมาหาอะไรกิน พอพูดจบ หลวงพ่อท่านก็ถามต่อ แล้วจะให้ทำยังไง โยมถึงจะออกจากร่างนี้ ผีตายโหงในร่างป้าลิมก็บอกว่า ผมขอกินไก่ต้มสักตัวเหล้าขาวสักขวด แล้วผมจะไป แล้วช่วยเอาศพผมลงมาเผาด้วยครับหลวงพ่อ พอพูดจบ หลวงพ่อก็ให้คนแถวนั้นไปจัดเตรียมไก่ต้มเหล้าขาว เอามาให้ผีตายโหงในร่างป้าลิมกิน พอของมาป้าลิมก็ฉีกไก่กินหยับหยับ กระดกเหล้าขาวเข้าปาก กินอย่างอร็ดอร่อย รอเหล้าขาวไปจนหมดขวด ไก่หมดตัว จนเป็นที่พอใจแล้ว ผีตายโหงตนนั้น ก็ยกมือไหว้หลวงพ่อ แล้วบอกว่า ผมจะทำตามที่พูดไว้แล้วนะว่าแล้วร่างป้าลิมก็ล้มตึงลงไปนอน ชาวบ้านต่างวิ่งเข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาล จนป้าลิมเริ่มฟื้นคืนสติได้ พอได้สติ ป้าลิมก็บ่นปวดท้องเหมือนท้องจะแตก ก็ด้วยเพราะกินของต่างๆเข้าไปมากมายตอนที่ผีตายโหงสิงแกนั่นเอง พี่จอบเลยต้องพาป้าลิมไปส่งโรงพยาบาล ป้าลิมนอนโรงพยาบาลอยู่3 วัน ถึงจะกลับบ้านได้ เป็นกระเพาะครากเพราะว่าสวาปามเข้าไปเกินอัตรานั่นเอง หลังจากวันนั้นหลวงพ่อท่านก็ประสานงานไปที่ตำรวจที่เป็นลูกศิษย์ของท่าน ให้ขึ้นไปบนเขาตามคำที่ผีตายโหงว่าไว้ แล้วก็ไปพบกับศพจริงๆ เป็นชายถูกแทงที่ราวนมขวา นอนคว่ำหน้าตายอยู่หลังจอมปลวกใกล้ๆต้นไผ่ หลวงพ่อเลยเอาศพมาทำพิธีให้แบบอนาถา เพราะว่าไม่มีญาติมาติดต่อรับศพ ทุกวันนี้ป้าลิมยังมีชีวิตอยู่ อายุอานามก็ปาไป70กว่าแล้ว แต่แกยังจำเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ถ้าใครไปถามแก แกก็จะเล่าได้อย่างคล่องปาก แถมยังชอบเล่าให้เด็กๆแถวบ้านฟังบ่อยๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ